สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ เอ ซี จี ครับ วันนี้เราไม่มีอะไรเล่นแล้วก็ต้องมาหาเกมใน Y แปด เล่นนั่นเองครับ ไปดูกันครับ อะไรวะเนี่ย อืม มันชนแบบนี้แล้วมันจะเป็นอะไรกัน หนึ่งต้องขยายแล้วครับ เสียงดังเกิน ปิดเสียงเลย แม่งไม่มี ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับ กดยังไงวะ ไอ้ยา โอ้ย มันได้ใช้อะไรเล่นวะ อืมกูให้แน่ใจว่าใช้เล่นยังไง เส้น อ๋อ อืมไปตายซะ มึงเดดคิว อ๋อ เนี่ยตัวเนี้ยแม่งลอยวะ ไม่ได้แดก อ๋อไปโดนคิวซะ ไอ้เหี้ย โอเคแม่งมัน อืมอืมอืม เดี๋ยวเอาลิงก์ให้ครับว่าโอ้โอ้ยโอ้ย อ้าโดนมันไล่อาเบะแล้วอะ เวน กำเบย แม่กูฟื้นแล้วก่อนนี่แหละมึง ไอ้เหี้ยใช้ผิด ใช้ผิดท่า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงฆ่ากูอ้าอ้า อ้าอ้า เกมนี้ท่าจินตนาการ อือ อือมันมันครับ เกมนี้ท่าจินตนาการมากเลย สองคอมโบ จัดการให้ เลสปิน คนไทยลอยได้ อ๋อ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  มึงเจอพลังเครื่องเต่ากูนะอืมจัดไป คุณขอมาเราจัดให้ อืม ไม่ส่งไม่ถามสุขภาพ อืมไม่ส่งไม่ถาม เออลุงส่งสุขภาพ เอ้ยอีไปเบย แหมต้องให้ใช้ใช่ไหม มันให้ผมใช้เองนะ อืมจัดไปอืมคุณอ๋อไม่ส่งไม่ถามเรื่องสุขอะ อ๋อ อืม ลูกไม่คืงอ่ะไม่ใช่อ่ะดินี่มัน เอส จี ที วี นะเว้ยอ๋อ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  โอ้ยเหี้ย ไปไกลลงไปไปเอ้ย อืมไปซะ อืมไป อ๋ออ๋ออ๋อโดนคิวจนได้ เจอดูสปินกูแน่อ้า เหี้ย เอ้ยเอาไป อืม อืมเจออยู่สปินนะอืมอยู่สปินไหมเลยล่ะโดนดี เอ กูก็แค่มือ ไอ้ยา มันแทเราอ๋อ อ๋อโดนไปแล้ว อือหืออ๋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 อ ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า มัน เล็งอ่ะ อ้าวโอ้ยกูยังแพ้ไม่ได้กูยังลืมปิดกูยังไม่ได้ปิดฮอน กูก็ไม่เคยเล่นฮอนแล้วกูจะปิดยังไงไป ทำไมวะ บอกอ๋อฮะ บอกสาเหตุมาที่อือหืออือหือ บอกสาเหตุทำไมมันต้องปิดปิดทำไมไอ้เหี้ย ใช้ผิดคนผิดที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮอน เว้ยเอีย อือหือ อ๋อแพ้ซะงั้น แม่แป๊บนึง เดี๋ยวกูกลับมา อืม นี่เปลี่ยนมั้ง นี่ เฮ้ย ปลาหมึกเอาละหันเอาเอ้ยเอ้ยหันหันไม่เป็นหันไม่เป็น เย้ เอ้ย เย้ ไอ้ อี โอ้คิวมันจะเหลือนิดเดียวเลยวะ อืม แม่งตบอรหันแม่งไปเลยครับ อ๋ออ๋อ เออเออเออ สงสัยมันคือหลอดซินนอน ส่งนานๆตาจะบอด อืมสะเทือนนะ คิดถูกหรือผิดที่มันตรงนี้ เกมนี้อ่าอ่ากูคิดผิดเองละมั้ง เดี๋ยวผมจะตบด้วยมัน อืมไม่ต้องตบก่อนก็ได้ อืมอืมอืมสี่สิบ เออ สี่สิบคอมโบแล้ว อืมสี่สิบคอมโบยี่สิบคอมโบ อืมอืม กูจะไม่ยอมอืม อีโดนคิวแม่งเลย แล้วก็ตีมตบ อ่าฮะ มึงจะขอมันทำไมกูไม่ได้สั่งสอนอะไรเลยนะอ่าฮะ เอา มันเล่นแบบนี้มีเรื่องครับ ยอมไม่ได้ละ พูด คือ ไอ้เชี่ย อืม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 เชี่ย ไอ้เชี่ย อือหือ เล่นเราของขึ้นเลย เออฮะ มันโอไปดิน ไม่เป็นไรหรอวะ เออโดนพลังที่แรงแบบนี้ยังไม่ตายก็สุดยอดแล้ว กูยังโดดไม่เป็นเลยไอ้ควาย มันโดดตัวไหนล่ะ กูโดดได้มึงอย่าเอานะ เชี่ย อี กู จะเอาให้วินนี่แหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย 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 โอ้ยกูแพ้ตานี้กูจะไม่เล่นไงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ อืมไป อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เอฟ พี เอส ต่ำ อืมคอยใช้ อ๋ออ๋อ no winner อ๋อ no winner ขอจบคลิปก่อนครับ มันไม่ไหวแล้วครับ